สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว FC ยานยนต์ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมนะครับช่างโตนะครับจะมา แนะนำนะครับ แนะนำวิธีการ ใช้เครื่องเล่นนะครับ ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบแรงดันแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าตรวจสอบไฟชาร์จ หรือว่าตรวจสอบแหล่งจ่ายไฟนะครับ ในกรณี อย่างกรณี ที่เขาติดนะครับ ตัวติดตั้งวัดโวลต์นะครับ อย่างนี้นะครับ เข้ามาที่ตัวรถนะครับ เพื่อนะครับอย่างน้อยก็คือหนึ่งนะครับ ตรวจสอบเนาะเขาจะตรวจสอบแรงดัน แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าอย่างลูกค้าทั่วไปก็จะไม่มี เครื่องมือวัดอย่างพวกมัลติมิเตอร์ พวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะติดตั้ง ตัววัดโวลต์นะครับเขาเรียกเนาะวัดโวลต์ไว้ที่ตัวรถอย่างนี้นะครับ แต่นะครับ จริงๆแล้วนะครับรีโวของเรานะครับ มันสามารถนะครับ ถ้าเป็นหน้าจอตัวนี้นะครับ หรือว่ารุ่นใหม่ๆ บางรุ่นนะครับ ที่เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ มันสามารถที่จะ ใช้นะครับ ตัวเครื่องเล่นนะครับ เข้าไปดูแรงดันแบตเตอรี่ได้นะครับ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ขั้นตอนแรกก็ นั่งในรถยนต์นี่แหละครับสตาร์ทเครื่องหรือไม่สตาร์ทเครื่องก็ได้นะครับ แต่ ต้องเปิดสวิตช์กุญแจนะครับตำแหน่ง ACC นะครับ หรือ on นะครับ หรือให้ง่ายสุดก็ติดเครื่องยนต์ไปเลยนะครับ ง่ายดีนะครับ ต่อไปนะครับ ในกรณี ถ้าเราเปิดเครื่องเล่นอยู่อย่างนี้มันจะเข้าไปดูไม่ได้นะครับ เราก็ต้องปิดเครื่องเล่นก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราเล่นโหมดวิทยุ หรือโหมด FM AM อะไรก็แล้วแต่ไว้นะครับ แล้วก็ปิดก่อนนะครับ
ก็อย่าง
ถ้ามัน
นะครับ
ทำงานอย่างนี้เราก็ปิด
มีแต่
จากนั้นนะครับให้เข้าที่ เมนูนะครับ เมนูเสร็จนะครับ เข้าที่ตัว ตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปิดหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดที่คำว่าจูนนะครับ ตรงที่เป็นลูกศรตรงนี้นะครับ5ครั้ง1 2 4 5นะครับ แท็กนะครับ5ครั้งนะครับ1 2 3 4 5นะครับ มันก็จะปรากฏหน้าจอ เป็น service menu ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมจะเรียกหน้าต่างวิเคราะห์ปัญหาของเครื่องเล่นนะครับ service menu นะครับ ก็จะมี โฟลเดอร์นะครับ ผมเรียกโฟลเดอร์แล้วกันเนาะ หรือว่าเป็นแถบนะครับ1 Failure นะครับ Diagnosis นะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับวิเคราะห์ปัญหานะครับ Function Check Setting นะครับ ฟังก์ชันการตรวจสอบหรือการตั้งค่านะครับ Service Information นะครับ แล้วก็ Production Information นะครับ เมนูไหนที่เราจะใช้ก็คือตัวที่2นะครับ ตัวที่2นี่เป็น function check นะครับ หรือ ฟังก์ชันการตรวจสอบและการตั้งค่านะครับ คราวนี้เราก็ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วเจออะไรบ้างนะครับ ก็จะเจอ Panel Steering Switch นะครับ Touch Switch นะครับ Microphone Check Vehicle Signal นะครับ HF Voice Quality Setting นะครับจากนั้นก็กดที่ เราจะเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูค่าแรงดันแบตเตอรี่เข้าไปที่ Vehicle Signal นะครับ คราวนี้ก็จะปรากฏ หน้าต่างขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะวัดแรงดันไฟได้นะครับ เนี่ย ตอนที่ติดเครื่องยนต์มันต้องมากกว่า 13.5 โวลต์ขึ้นไปนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวที่ 2 เป็นสัญญาณ IG ตัวที่ 3 เป็นสัญญาณเบรกมือ ตัวที่ 4 เป็นสัญญาณถอยนะครับนี่ผมเข้าเกียร์ถอยปึ๊บมันก็จะ on ต่อไปเป็นสัญญาณ speed ตัวนี้สัญญาณไฟนะครับ ไฟหรี่นะครับ ตัวนี้สัญญาณการเปิดปิดนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับดูอีกทีเบรกมือเดี๋ยวผมปลดเบรกมือลงนะครับ คราวนี้ปลดล็อก DVD มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คราวนี้ปลดล็อกมาแล้วนะ มันก็เลยเป็น on ตลอดนะครับทำไมรถโตโยต้านะครับ ที่เป็นหน้าจอตัวนี้ถึงนะครับ ต้องปลดล็อกหน้าจอก่อนถึงจะสามารถนะครับ ดูภาพหรือวิดีโอได้ในขณะรถวิ่งนะครับ เขาจะปลดตัว2สัญญาณนี้ครับ ก็คือ PKB นะครับ ตัวนี้ต้อง on นะครับ2 speed ตัวนี้นะครับ สัญญาณความเร็วครับ ที่มันส่งมานะครับ ก็คือตัวนี้เวลารถวิ่งมันจะขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ต้องตัดนะครับสองสัญญาณนี้ แต่เรามาเน้นดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นแบตเตอรี่เนาะปกตินะครับ ถ้าไฟชาร์จแบตเตอรี่ต้องอยู่ประมาณ 13.5 โวลต์ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ ถ้าต่ำกว่านั้นแสดงว่าไดชาร์จเรา หรือว่าวงจรไฟชาร์จอาจจะมีปัญหานะครับ วัดโวลต์ก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ บวกลบตัวนี้ตามแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่ตัวนี้ก็สามารถเช็คได้นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีเครื่องมือวัดมัลติมิเตอร์นะครับ เอาง่ายๆนะครับ ตามนี้นะครับ วันนี้มาแนะนำประมาณนี้ก่อนนะครับ ในกรณีที่เราจะปิด หรือว่าเราจะเข้าไปที่เครื่องเล่นนะครับ มันจะปิดไม่ได้นะครับ คราวนี้จะทำยังไงนะครับ เราก็กดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ
การติดตามเสนอแนะและเร่งรัดที่เรา
เดี๋ยวมันจะ restart ขึ้นมาเองนะครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ หรือว่าดับเครื่องยนต์สตาร์ทใหม่
ต้องฝาก สำหรับ ที่อยู่ในแวดวง
นะครับมันก็จะ restart ขึ้นมาเอง
ธุรกิจอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
โอเคนะครับผมง่ายๆแค่นี้ครับ
ถ้าท่านมีอะไร มีประเด็น และอยากจะเสนอแนะนะครับ
วิธีการ ใช้
ขอความกรุณา
หน้าจอเครื่องเล่นนะครับตรวจสอบแรงดันแบตเตอรี่นะครับ
ได้ให้ข้อเสนอแนะมาหรือสั่งการมาที่สภาก็ได้นะครับ
ลองทำดูนะครับ
ท่านเข้าไปดูใน
สวัสดีครับ
เฟซ